สวัสดีครับลาลาพ่อเพ็ญครับผมขอแนะนำเมนูอีกเมนูหนึ่งครับผมอ่อมครับผมอ่าทางร้านเฮาก็สิมีอ่อมนะครับราคาเจ็ดสิบบาทนะครับผมให้ลูกค้าได้เลือกเอานะครับผมอ่าวัตถุดิบของเฮาก็สิมีนะครับผมเอ็นแก้วนะครับม้ามแน่ครับไส้แน่ครับเนื้อเสือแน่ครับเนื้อติดมันต่างๆนะครับผม อ่าที่สำคัญนะครับขาดบ่ได้ครับผักอีตูนะครับ นะครับผักชีลาวนะครับผักอีเลิศนะครับผมซอยหั่นลงไปครับคนให้ทั่วนะครับผมไฟฮ้อนๆนะครับผม ตักขึ้นมาเนี่ยโอ้ยครับใส่ใส่ถ้วยนะครับผมกินกับข้าวเหนียวก็แซ่บครับผมจ้ำกับเจียวขมๆเนาะครับเนาะครับสดสีสดแห้งๆรสครับผมการเล่นเชิญนะครับลาลาพ่อเพ็ญครับอีกเมนูหนึ่งครับออมนะครับผมราคาเจ็ดสิบบาทครับผมยินดีต้อนรับทุกๆท่านครับสวัสดีครับ
ปากมันคมโดนข่มเหงอยู่ เก็บกดไว้มันพูดไม่ออก